สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ 7 สิงหาคม 2567 นะคะ วันนี้แอดก็ได้นำแนวทางมาแบ่งปันกัน ซึ่งจะลงให้ทั้งหมด 2 EP นะคะ ก็คือ EP ที่ 11 และ 12 นะคะเรามาดูกัน EP นี้เป็น EP ที่ 11 ของงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2567 นะคะ แนวทางก็จะมีแนวทางของ หวยประชานิยมนะคะ แนวทางของยอดเฮง แนวทางของเลขเด่นบนแอนระเด่นซึ่งมี 3 ตัวนะคะ แนวทางของแอดชวโรดแนวทางแอดโต แนวทางแอดว่านเรศวร แนวทางของแอดลิขิต แนวทางของไม่มา 10 บนแอดหลวงปู่ชัยนะคะแล้วก็แนวทางเลขดับแอดญาธิปนะ เราก็มาเริ่มดูกันเลยนะคะ เริ่มที่แนวทางของหวยประชานิยมนะคะสำหรับเจ้านี้นะคะงวดที่แล้วแอดลงให้อยู่ใช่ไหม ก็เข้าที่เป็นแนวทางเลขเด่น 4 กับ 6 ใช่ไหมคะ และได้4 1 2 ตัวบนตรงๆเลยนะคะ ในงวดนี้มีท่านหนึ่งขอมาและแอดลงให้ประจำด้วยนะคะ ถ้าได้มานะคะสำหรับในงวดนี้ให้มาแนวทางเลขเด่น 4 ตัวนะคะ คือ 0 1 7 9 นะคะ ให้ 2 ตัวมาด้วยนะ ก็จะมี 03 04 05 06 08 13 14 15 16 18 73 74 75 76 78 93 94 95 96 แล้วก็ 98 นะคะงวดนี้ลุ้นกันนะคะว่าหวยประชานิยมจะเข้าอีกหรือเปล่าท่านที่เราที่ตามแอดลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แคปหน้าจอไปนะ ต่อไปนะคะ เรามาดูแนวทางของยอดเฮงเจ้านี้เป็นแนวทางเลขเด่น110 หน่วยบนนะคะงวดเดียวก็เข้าที่เลข0ใช่ไหม0นะคะอยู่ที่หลักร้อยบนนั่นเองนะคะเพราะออก041นะคะสำหรับในงวดนี้นะคะ ยอดเฮงให้มาแนวทางเด่น110 หน่วยบนที่ 180 นะลุ้นกันนะคะว่าข้อนี้จะเข้าอีกหรือเปล่านะยอดเฮงนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของ เลขเด่นบนอันระเด่นที่มี 3 ตัวนะคะเมื่อที่แล้วให้มาคือ 1 2 3 เข้าใช่ไหมเข้าที่เลข 1 นั่นเองนะคะ 1 อยู่ที่หลักหน่วยบนสำหรับในงวดนี้นะ ได้มาเรียบร้อยนะคะ แนวทางให้เด่น บนอยู่ที่ 2 3 4 นะ งวดนี้นะคะมาลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าอีกไหม ท่านที่ชอบแนวทางเลขเด่นเลขวิ่งนะคะก็ลองดูนะคะแอดระเด่นเด่นบนนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของแอดโตนะงวดที่แล้ว ก็เข้าที่เป็น 412 ตัวบนตรงๆนะคะ ในงวดนี้ได้มานะ ชุด 2 ตัวนะคะ ก็จะมี 5 4 5 5 5 6 1 5 9 2 และ 93 ส่วนชุด 3 ตัวนะคะ มี 3 หางก็จะมี 6 5 4 1 5 6 แล้วก็ 192 นะคะ 3 ตัวอย่าลืมตัดเป็น 2 ตัวนะ ต่อไปนะคะเรามาดูแนวทางของแอดชวโรซึ่งแอดได้มาเป็นแนวทางชุด2ตัวบนชุดเต็ม 13 ชุดตรงนะคะ ตามนี้เลยนะ ก็จะมี 0660 1771 7887 0880 84 14 93 96 แล้วก็ 97 นะคะ งวดนี้จะเข้าไหมกันลุ้นกันแอดชวโรดเจ้านี้ได้แบ่งปันเป็นบางงวดนะ ต่อไปนะคะเรามาดูทางของแอดลิขิตมีท่านหนึ่งนะคะ ขอมาแอดได้มาในงวดนี้เป็นเลขเด่นแล้วก็ชุด 2 ตัวนะคะ งวดนี้ให้เด่นที่ 3 กับ 4 นะคะ 2 ตัวให้มาตามนี้เลยนะคะ ก็จะมี 36 37 38 39 46 47 48 แล้วก็ 49 นะ ท่านที่รอแอดลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แคปหน้าจอไปนะ แนวทางไหนที่แอดขึ้นชื่อไว้แล้วแอดไม่ลงให้นะคะ บอกแอดด้วยนะ แอดก็จะลงให้เพิ่มเติมนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นทางของแอดว่านเรศวร ซึ่งเป็นทางชุด2ตัวบนตรงๆนะคะ ให้มาในงวดนี้นะก็จะมี 1 3 3 1 8 1 1 8 1 5 3 4 8 4 3 5 8 5 นะคะ เจ้านี้แอดได้มานานๆมาทีนะ จะเข้ามาเราก็ลุ้นกันนะแอดว่านเรศวรนะคะ ชุด 2 ตัวบนตรงๆนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางเลขดับเริ่มที่เลขดับของแอดหลวงปู่ชัย ซึ่งเป็นฉบับไม่มา 10 บนนะคะงวดที่แล้วให้มาคือเลข 5 ผ่านไหมผ่านนะคะ เพราะว่าหลัก 10 บนที่แล้วเป็นเลข 4 นะคะสำหรับในงวดนี้นะแอดหลวงปู่ชัยบอกว่าให้ไม่มา 10 บนที่ 5 เหมือนเดิมก็ลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะผ่านอีกหรือเปล่านะคะเขาบอกว่าถ้าชนเด่นก็ให้ระวังหลุดด้วยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะปิดท้ายที่แนวทางเลขดับแอดญาธิปนะคะ ได้มา 2 ฉบับ ฉบับแรกนี้ก็จะเป็นดับบนงวดที่แล้วให้ดับบนที่ 6 ผ่านไหมผ่านนะคะ เพราะว่าออกอะไรออก 041 ไม่มี 6 นะ ในงวดนี้นะคะแอดญาธิปบอกว่าให้ดับบนที่ 5 นะคะ ก็ลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะผ่านหรือเปล่านะคะ และฉบับที่ 2 เป็นดับล่างงวดที่แล้วให้ดับล่างที่ 5 ผ่านไหมผ่านนะคะ เพราะออกอะไรออก 46 นะคะ ในงวดนี้นะแอดญาธิปบอกว่าให้ดับล่างที่ 5 เหมือนกันเลยงวดนี้จะผ่านอีกหรือเปล่าเราก็ลุ้นกันนะสำหรับเลขดับนะคะแอดจะลงไว้ที่ท้าย EP แต่บาง EP อาจจะไม่มีนะคะค่ะ EP นี้เป็น EP ที่ 11 ของงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2567 นะ แนวทางทุกแนวทางนี้แอดนำมาเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ใช้วิจารณญาณแล้วก็พิจารณาดูนะ เรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ